วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก 1 และโลก 2 และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Roblox Map ของ All Star Tower Defense นะครับในวิดีโอนี้นะครับผมจะรีวิวตัวละครนะครับที่อยู่ในพรของเอเลนนั่นเองนะครับคนนี้นะครับผมก็ยืม ID มานะครับสำหรับน้องคนนี้นะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะ ก็โอเคเงื่อนไขง่ายๆครับก็คือถ้าคุณอยากจะขอพรกับเอเลนนะครับคุณก็ต้องมีนะครับเลเวล12 ขึ้นไปนะครับอันนี้คือพรข้อที่2นะมันได้ทั้งหมด 5 รอบนะครับอันนี้พรครั้งที่2สิครั้งที่2นะครับผมต้องเลเวล212นะครับอันนี้ผมขออ้างอิงจากเลเวลน้องนะ195 ผมต้องเลเวล212นะครับแล้วผมกดขอพรปุ๊บเวลผมนั้นจะลดไปเหลืออยู่ที่204นะครับเราก็ต้องอัพเลเวลต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อมาขอพรกับเอเลนน้องคนนี้นะครับได้ทำการขอพรกับเอเลนไปซึ่งขอตัวละครนะครับนั่นก็คือนี่เลยครับผมคิระรอบแรกนะถ้าขอตัวละครไปจะได้คิระมานะครับก็คิระนะครับอันนี้เป็นร่าง 6 ดาวนะครับผมแล้วก็มี skill นะครับแน่นอนครับว่าตัวละครนี้โคตร OP นะครับผมและผมก็แนะนำสำหรับเป็นผู้เล่นใหม่เลยนะครับอันนี้ผมเป็นแนวทางให้นะใครที่มาเล่นใหม่นะครับอันนี้เอาง่ายๆถ้าคุณเล่นใหม่นะครับคุณต้องเวลสูงๆนะครับขั้นต่ำเนี่ยนะครับผมก็คือน่าจะ100แล้วน่าจะ100ขึ้นนะครับก็ยังไงก็ตามถ้ามันขอเวลเท่าไหร่ก็ไปทำเวลนั้นนะครับก็สมมติถ้าคุณขอปุ๊บนะครับคุณเล่นใหม่ใช่ไหมได้คิระมาทำเวล175ครับแล้วคราวนี้คุณก็ไปทำการนี่เลยครับผมไป craft orb ของมันมาเลยครับตัวละครคิระนะครับทั้ง3เวอร์ชันใส่ orb ของเดทได้หมดเลยนะครับนี่ฮะผมจะหานะครับ orb คิระนะครับผมแนะนำเลยนี่ฮะ orb เนี้ยเดทออฟเนี้ยโอ้โหแบบหรือว่าซื้อด้วยเพชรก็ได้แม่งดีมากครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลยนะ Dead Off นะครับนี่ฮะ boost damage ให้กับคิระนะครับ 500% ครับและคือมาดูคิระ base ครับคิระ base นะครับเวล175 เป็นธาตุมืดนะครับผมมี Special Ability ก็คือ skill กดนั่นเองก็ Death Note นะกดปุ๊บตายหมดเลยนะครับใช้เงินวางอยู่ที่ 5 ล้านครับทุกคนแล้วก็ damage นะครับอยู่ที่นี่เลยครับผม23ล้าน8แสนนะครับ skill ก็ cooldown ประมาณ 8 นาทีกว่าๆนะมี category 5ตัวนะครับแล้วก็ boost damage 15% นะครับผมแนะนำให้ทำการนะครับผมให้ตัวของตัว category เนี่ยมันตรงกันนะครับไม่ก็เอาคิระขึ้นหน้านะครับแต่ผมแนะนำว่าเอา category ให้มันตรงกันแล้วกันนะครับไอตัวคิระเนี่ยมันมี category ตั้ง 5 ตัวนะครับแนะนำว่าดีมากๆเลยถ้า boost damage อีก 15% เข้าไป ซึ่งมันจะเยอะมากๆมากๆเลยคนนี้ใส่ orb เลยแล้วกันนะครับให้กับคิระครับ ใส่ไปแล้วนี่มี orb กลมๆอยู่ด้านขวามือตรงนี้นะฮะไปดูกันครับโอ้โหดู damage 142 ล้านครับทุกคนยังไม่กดอัปเกรดด้วย เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่ามัน overpower ขนาดไหนดีกว่านะสำหรับคีระร่างนี้โอ้โหแม่งสุดจัดประหลัดบอกสุดจริงๆตัวนี้ ตัวละครนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ unit ในการ test นะครับ เอาเป็นว่ามาดู damage ที่มันดีกว่านะครับสำหรับใครที่ไม่กดไลค์วิดีโอนะ ฝากรบกวนกระทืบไลค์ให้กับตัวละครนี้ด้วย เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ฟาร์ม damage ได้ overpower มากๆ เป็นไงไปดูครับผมนี่ครับค่าวางนะครับ5ล้านครับต่อ1ตัว วางไปปั๊บ เป็นยังไงครับจะมี skill Death Note นะครับผมก็คือเขียนชื่อลงไปนะฮะ ตัวของมันเนี่ยถ้ากดอัปเกรดนะครับวางปุ๊บขายไม่ได้นะ อัปเกรดใช้เงินนี่ครับ7ล้านครับ damage เริ่มต้นอยู่ที่อันนี้คือ boost category ด้วยนะครับผม 15% นะอยู่ที่นี่เลยครับ164 ล้านครับทุกคน แล้วก็ถ้าอัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน 7 ล้าน damage เป็น 492 ล้านนะครับระยะเนี่ยเป็น 150 ครับ คือปกติแล้วมันก็เกือบทั้ง map แล้วเห็นไหม แต่ถ้าเราอัพไปปุ๊บเนี่ยก็น่าจะเรียกว่าทั้ง map ได้เลยแล้วกันนะครับ ก็ <laughs> แม่ง overpower มาก อันนี้คือใส่ op นะเนี่ย นี่นะฮะ ระยะประมาณนี้นะครับ อัพได้แค่เหมือนกันครับ เหมือนกับร่างปกติกับร่างต่อมาเลยก็คือร่าง 6 ดาว 5 ดาว 6 ดาวเนี่ยเหมือนกันเลย แต่ว่าอันนี้เป็น 6 ดาวที่ขอพรจากเอเลนนะครับ ก็ damage ถ้ากดไปปุ๊บเนี่ย ผมกดไปปุ๊บเนี่ยมันก็เขียนชื่อนะครับ และทุกตัวในวงก็คือตาย แต่ damage มันอยู่ที่แค่ 492 ล้าน กด skill ทีต้องรีทีครับเพราะว่ามัน cooldown 8 นาทีแม่งนานมากๆนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ All Star ผมเนี่ยคลิป All Star ผมเนี่ยไลค์ไม่ถึง 1,000 เลยนะครับ ฝากรบกวนกดไลค์ให้ถึง 1,000 กันด้วยนะครับ แน่นอนครับตัวละครนี้มันฟาร์ม damage ได้ดีมากๆ ผมก็แนะนำครับทุกคนเลยนะฮะผมขออนุญาต buff เลยแล้วกันเพราะว่าวิดีโอนี้มันสั้นนะครับไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะฮะเดี๋ยวขออนุญาต buff เลย buff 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 โป้มแล้วก็นี่ครับ492 ล้าน buff กับ boost อีก 250% damage จะอยู่ที่ 1.72 billion ครับทุกคนครับ ก็คือเอาง่ายๆคือกดปุ๊บก็คือตายหมดอะถ้าตัวแบบว่ากีกี้หรือแบบว่าเลือดมันต่ำกว่า1 1.7 B เนี่ยก็นั่นแหละครับ มันก็ตายหมดนะครับ ผมก็แนะนำนะ <laughs> ผมบอกแล้วว่าตัวละครเนี้ยฟาร์ม damage โคตร chill ครับ ถ้าสมมุติว่าผมกดออกมานี่ฮะผมให้ดูเลย damage นะเนี่ยศูนย์ใช่ไหมผมกดมาเยอะมากกี่ตัวไม่รู้ผมกดทีเดียวครับ damage อยู่ที่ 15B ครับผมฟาร์ม damage ดีอ่ะผมว่านะผมเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมค่อนข้างแนะนำครับฟาร์ม damage โคตรดีเลยนะ แต่ว่า มันวางได้แค่ตัวเดียวครับตอนหนึ่งมันวางได้แค่ตัวเดียวนะฉะนั้นก็ใช้กันดีๆนะครับ นี่คือคีระร่าง 6 ดาวที่ได้จากเอเลนเยเกอร์นะครับผมก็โอเคในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับไว้เจอกันคลิปหน้าตัวละครนี้ง่ายๆครับสั้นๆง่ายๆนะครับ1ตัวใช้แค่ประมาณ 10 ล้านป่ะนั่นแหละประมาณ 10 ล้านและ12 ล้านนะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ